การฝากไข่กับการฝากตัวอ่อนเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วเราเนี่ยเหมาะสมสำหรับการฝากไข่หรือว่าฝากตัวอ่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ หมอชนกานต์ สืบถวิลกุลนะคะ
การฝากไข่กับการฝากตัวอ่อนเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็เป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยกันแล้วก็ถามกันเข้ามามากนะคะ ก็จะต้องบอกก่อนว่าขั้นตอนโดยรวมเนี่ยสำหรับคนไข้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนะคะ แล้วเราเนี่ยเหมาะสมกับการฝากไข่หรือว่าการฝากตัวอ่อนมากกว่ากัน จะต้องบอกก่อนว่าขั้นตอนในการฝากไข่กับฝากตัวอ่อนเนี่ยสาวๆเนี่ยก็จะต้องเข้ารับกระบวนการการกระตุ้นไข่นะคะ ก็คือมีการอัลตราซาวด์เพื่อประเมินจำนวนฟองไข่เบื้องต้น มีการเจาะเลือดดูฮอร์โมนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะฉีดยากระตุ้นไข่นะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็จะนัดมาอัลตราซาวด์เพื่อประเมินการเจริญเติบโตของฟองไข่เนี่ยเป็นระยะระยะนะคะ ระหว่างนั้นอาจจะมีการฉีดยาเพื่อป้องกันไข่ตกนะคะ พอถึงวันที่ขนาดของไข่เนี่ยอพอเหมาะนะคะ ขนาดที่เหมาะสมอาจจะขนาดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ ก็จะมีการฉีดยาให้ไข่ตกเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการเก็บไข่นะคะ คราวนี้เนี่ยพอเก็บไข่เสร็จหลังจากนี้จะแตกต่างกันแล้วนะคะ ถ้าเราฝากไข่เนี่ยหลังจากที่เราเก็บไข่ละฟองไข่ของเราหรือว่าเซลล์ไข่ของเราเนี่ยก็จะถูกตรวจประเมินก่อนเนาะว่ามีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เซลล์ไข่ที่สมบูรณ์เนี่ยก็จะถูกแช่แข็งไว้นะคะในลิควิดไนโตรเจนเนาะแล้วก็สามารถที่จะเก็บรักษาได้ ห้า ปี สิบ ปีเลย อันนี้ก็จะจบหรือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนกระบวนการฝากไข่นะคะ ส่วนการฝากตัวอ่อนเนาะหลังจากที่เรากระตุ้นไข่แล้วแล้วก็เก็บไข่ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราก็จะต้องมีการปฏิสนธิก่อนนะคะ ซึ่งการปฏิสนธิก็จะมีสองแบบเนาะก็คือการทำ ไอ วี เอฟ เป็น conventional ไอ วี เอฟ ธรรมดา หรือว่าการทำ อิกซี่ ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะค่อยคุยกันในคลิปถัดๆไปนะคะ ซึ่งถ้าเราฝากตัวอ่อนเนี่ยหลังจากผ่านกระบวนการปฏิสนธิแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเลี้ยงตัวอ่อนในตู้เลี้ยงตัวอ่อนนะคะ จนถึงระยะประมาณ เดย์ ห้า หรือว่าระยะ blastocyst นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการแช่แข็งตัวอ่อนระยะ blastocyst เนี่ยเก็บไว้ แล้วก็เมื่อคนไข้พร้อมเมื่อไหร่ เราก็จะละลายตัวอ่อนนั้น แล้วก็ย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกนะคะ แล้วเราเนี่ยเหมาะสมสำหรับการฝากไข่หรือว่าฝากตัวอ่อนนะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปที่คำถามว่าเราเนี่ยมีคู่ชีวิตหรือยัง หรือว่ามี ครอบครัวหรือยังนะคะ ในกรณีที่เรายังเป็นสาวโสดเลย ยังไม่มีแฟน ยังไม่มีครอบครัว ยังไม่มีทะเบียนสมรสนะคะ ทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับเราเนี่ยก็จะเป็นการฝากไข่เนาะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องมีสามี หรือว่าไม่จำเป็นต้องใช้ส่วนของตัวอสุจิมาปฏิสนธิกับไข่นะคะ แต่ว่าในกรณีที่ถ้าเราเป็น ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะคะ มีสามีมีความสัมพันธ์ที่มั่นคง แล้วก็มีทะเบียนสมรสที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแนะนำว่าเราควรที่จะมาฝากเป็นตัวอ่อนนะคะ เพราะว่าหลังจากกระบวนการทั้งหมดในการที่เราจะละลายทั้งไข่แล้วก็ตัวอ่อนออกมาเนี่ย เราเชื่อว่าถึงแม้อัตราการรอดชีวิตของทั้งไข่แล้วก็ตัวอ่อนเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ แต่ว่าการที่เราเก็บแช่แข็งตัวอ่อนไว้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการที่จะย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกเนี่ยได้มากกว่าค่ะ